ก่อนที่เราจะไปเนาะเราก็มี research อะไรไปบ้าง แต่ว่าเราไม่ได้รู้ถึงเบื้องลึกขนาดที่ว่าที่ที่ไกด์ทุกคนเขาบอกอะไรเงี้ยครับ สวัสดีครับ ชื่อบัดดี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อทรายค่ะ คือประทับใจค่ะ เพราะว่าพี่ๆแนะนำดีตั้งแต่ก่อนเดินทางเลย ตั้งแต่แบบว่าเอ่อต้องเตรียมเอกสารยังไงทำวีซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมไปถึงวันที่ไปทำวีซ่าก็ไปด้วยกันไปนั่งรอด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็พอมาเที่ยวก็คือเอ่อพี่พี่ไกด์อะค่ะ แนะนำ detail ทุกอย่างแบบลง detail ลึกมากแบบว่าระวังโดนกรีดกระเป๋านะอะไรอย่างเงี้ยที่เรารู้สึกว่าบางทีเราหาอ่านแล้วไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประทับใจค่ะ
ครับก็รู้สึกว่า เหมือนได้รับคำแนะนำแนะนำทุกอย่างได้ดีครับ คืออย่างที่น้องก็บอกว่า เราอย่างที่เรา ก่อนที่เราจะไปเนาะเราก็มี research อะไรไปบ้าง แต่ว่าเราไม่ได้รู้ถึงเบื้องลึกขนาดที่ว่าที่ที่ไกด์ทุกคนเขาบอกอะไรเงี้ยครับ ก็คือได้รู้รับรู้ ทุกอย่างแบบว่า อ่ะเรื่องความปลอดภัยในอย่างหนึ่งและดี แล้วก็
อาหาร
อาหารต่างๆก็ดีแนะนำแนะนำทุกอย่างในโรงแรมก็โอเคครับ ดีเหมือนกัน ก็ อำนวยความสะดวกทุกอย่างในทริปดีหมดเลยก็ ครับขอบคุณมากครับ ได้หลายรูปครับ ก็นับนับรวมกันก็เยอะอยู่ครับ หลักร้อยเกือบพัน
เยอะเยอะมากค่ะ
เยอะครับ เยอะมากครับ ก็ ไม่รู้โชคดีอยู่นะโชคดีก่อนอาจจะโชคดีที่ได้มา ได้ได้แบบแพ็กเกจไปก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ได้พี่ๆแนะนำอย่างดีด้วย ก็ ดีมากครับขอบคุณมาก ดีครับ ยินดีมากเลยครับ ดีมากครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ